ต่อไปนะครับคอร์สเนนะครับ คอร์สเน full course เปิดรับสมัครแล้วนะครับตอนนี้ นะคราวนี้นะครับก็จะเริ่มเรียนเร็วขึ้นนะครับเริ่มเรียนเร็วขึ้นเพราะว่าอาจารย์เป้อาจารย์ตูนสอนกันอยู่2คน เนื้อหามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกนะครับฎีกาใหม่ออกมาเนี่ย เดือนหนึ่งก็ 40-50 อัน นะ ก็เช็คอะไรให้ใหม่หมดแล้วนะก็แนะนำนะเริ่มเรียนนะครับตั้งแต่ต้นพฤศจิกาเลยเนเนี่ยจะเริ่มบรรยายประมาณ สิ้นเดือนพฤศจิกา
ใช่
นะแต่ว่าของอาจารย์เป้อาจารย์ตูนเนี่ยจะเริ่มสอนก่อนเลยตั้งแต่ต้นพฤศจิกานะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการอัปเดตเพราะว่าอาจารย์เป้อาจารย์ตูนนั้นจะต้องดูฎีกา67ล่วงหน้าในการเตรียมสอน นะของคอร์สอัยการผู้ช่วยกับผู้ช่วยพิพากษาอยู่ก่อนแล้ว นะ เรียกว่าของอาจารย์เนี่ยถ้าหนังสือฎีกาเล่มใหม่ออกมาเนี่ยอาจารย์อ่านก่อนเลย อาจารย์ไม่ได้รอเนสอนก่อนนะอาจารย์อ่านก่อนล่วงหน้าเลยแล้วก็มาสอนในคอร์สผู้ช่วยพิพากษา นะแล้วก็เอามานะลงไว้ในคอร์สเนด้วยนะที่มันแบบมีความสัมพันธ์กันที่แบบว่าอันนี้น่าจะออกได้นะครับ
อืม
ก็ full course นะครับ full course ของเนเนี่ยจะได้เรียนทั้ง basic นะแล้วก็มินิ นะครับถ้าโรงเรียนตอนนี้ก็จะมีนะวิดีโอให้เรียนล่วงหน้าก่อนเปิดเทอมนะครับเป็นวิดีโอสรุปของ 2/76 ซึ่งสรุปของอาจารย์เนี่ยหลักสำคัญเนี่ยเพียบฎีกาสำคัญเนี่ย เพียบ
ใช่
นะ สรุปไม่ใช่เก่งนะครับเรียนสรุป นะซึ่งเอาตรงๆนะนักเรียนเรียนสรุปกับอาจารย์ทั้ง2รอบแล้วก็ดูฎีกาเก่งสักหน่อยก็สอบผ่านแล้ว สรุปเนี่ยคือแบบสุดยอดเลย
คืออย่างนี้ของ เวลาเราสอนติวสรุปใช่ไหมคะสมมติเป็นติวสรุปปีที่แล้วของสมัย 76เราก็จะมีแบบเหมือนประเด็นที่เราเลือกมาน่าสนใจอย่างเงี้ยหลายประเด็นเนาะสมมติข้อสอบออกไป2ประเด็นแต่มันก็จะเหลืออีกประเด็นอื่นที่ยังน่าสนใจที่ผู้บรรยายค่อนข้างให้ความสนใจและมีโอกาสที่จะนำมาออกได้แล้วการสอนของเราคือเราไม่ได้แบบเก่งแบบเป็นจุดๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นอ่ะเราจะสามารถที่จะแบบเหมือนเรียนปูพื้นฐานแบบอย่างเป็นภาพรวมแบบที่รวบรัดอ่ะเพื่อเห็นภาพรวมก่อนนะว่าข้อสอบมีมาตราไหนที่สำคัญอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเปิดเทอมใช่ไหมเราไปเรียน basic เราจะรู้ว่าอ๋อข้อสอบตรงนี้จุดนี้นะเป็นจุดที่ผู้บรรยายให้ความสนใจนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์นิดนึง
อ่านวิแพ่งวิชาไหนก่อนดีครับเนื้อหาเยอะมาก วิแพ่ง ผมว่าหลับตาจิ้มเลยก็ได้มันก็คิดได้2อย่างครับก็คือถนัดอันไหนก็อ่านอันนั้นก่อนเพื่อความสบายใจหรือ
เอาพระธรรมนูญก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้าไม่ ถนัดอันไหนก็เริ่มอันนั้นก่อนก็ได้เพราะผมรู้สึกว่า อย่างที่บอกครับว่าข้อสอบ ออกอะไรที่เป็นหลัก เป็นส่วนใหญ่อะไรที่เป็นหลักเป็นส่วนใหญ่มันแต่วิแพ่งก็จะมีบางข้อที่แบบชอบมีเก่งนะ พวกเก่งเนี่ยไว้ท้ายๆก็ได้ นะแต่ข้อที่ออกแบบ
ใช่
หลักๆเลยอะนะครับ
เหมือนล้มละลายอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นข้อที่มีเก็งเนาะฉะนั้นล้มละลายเนี่ยไว้ที่หลังได้ค่ะแต่ว่าฟื้นฟูกิจการเนี่ยหลังๆไม่มีเก็งนะหลังๆเหมือนกับเขาก็แบบเหมือนสอนเป็นหลักอะค่ะแล้วก็ออกหลักเลยบางทีก็เหมือนกับไม่มีฎีกาในธงคำตอบด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นที่แบบคนที่แบบพูดมาแล้วกฎหมายพิเศษมีเก็งอย่างเงี้ยคือให้แยกเป็นส่วนๆเนาะแล้วก็พระธรรมนูญศาลยุติธรรมก็ปีนี้มีวิเด็กด้วยแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าอาจารย์ตูนก็สอนวิเด็กในส่วนของคอร์สผู้ช่วยอยู่แล้วแล้วก็มีสอนวิเด็กในส่วนของคอร์สทนายอยู่แล้วฉะนั้นมีความรู้อยู่แล้วแค่ว่าเดี๋ยวอาจจะสอนล่วงหน้าไปแบบให้เห็นภาพรวมแล้วก็ไปดูว่าผู้บรรยายเน้นตรงไหนแล้วก็สรุปตอนติวสรุปมาสอนให้ทีหนึ่งฉันไม่ต้องกลัวว่าจะแบบตกหล่นประเด็นสำคัญไปนะคะ
วิแพ่งที่พอจะนึกออกก็มีเก่งก็จะมีวิแพ่งภาค2ของอาจารย์ทองทาน แต่ว่าข้อนี้ก็เนื้อหาน้อยอยู่แล้วผมว่าหลับตาจิ้มตรงไหนก็ได้หรือถ้าแบบหมายถึงว่าถ้าสมัครเรียนนะกับผมอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือเรียนข้อไหนก็รู้เรื่องหลับตาจิ้มได้เลย แต่ถ้าอ่านคำบรรยายเนเราไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะครับก็คลาสสิกครับไปเริ่มจากสัมมนาก่อน ไปเริ่มจากสัมมนาก่อนนะเพราะสัมมนาก็มักจะเป็นหัวข้อที่ ออกข้อสอบเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วแต่ก็จะเตือนอย่างที่บอกครับว่า เวลาบอกว่ามีเก็งคือมันก็เป็นแค่ประมาณสักผมก็ให้น้ำหนักสักประมาณ 10-20% เท่านั้นแหละของตัวข้อสอบที่เหลือเนี่ยมันเป็นหลัก นะนี้เวลาอ่านหลักอ่ะก็ถ้าเป็นในคอร์สอย่างที่บอกครับไม่มีปัญหาครับคือเปิดเข้ามาปุ๊บมันก็เข้าเรื่องเลยก็รู้เลยว่ามันต้องเจอกับอะไรแล้วมีเรื่องอะไรที่สำคัญบ้าง นะแต่เราก็ไม่ได้เรียนก็ นะต้องหานะครับสถิติข้อสอบเก่าเปิดนั่งดูข้อสอบเก่าสักนิดนึงหรือสถาบันติวแจกกันเยอะแยะนะครับ ก็เลือก หัวข้อ ที่สำคัญ สรุปได้คำตอบไหมเนี่ย <laughs> เพราะผมคิดว่าคือด้วยความที่เนตอนนี้ต้องยอมรับว่า 80% คือหลักนักเรียนตอนใกล้สอบก็จะเป็นแบบลนๆเนี่ยเก่งๆอะไรไหมอาจารย์เขาบอกมันออกหลัก
ก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้า ลองย้อนกลับไปก่อนว่าตอนปริญญาตรีอะอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเราไม่แม่นเลยเช่นสมมติถ้าเป็นคนที่จบมานานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เรียนบังคับคดีตามกฎหมายใหม่อย่างเงี้ยก็จะแนะนำให้เรียนบังคับคดีก่อนเลยเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์เป้ที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้เรียนตอนปริญญาตรีเลขมาตราก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบว่าเหมือนกับรู้ว่ากฎหมายใหม่มันเป็นยังไงมาตราอะไรที่สำคัญที่ต้องไปท่องก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างอื่นอาจจะเคยเรียนมาแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติเพิ่งจบ ก็ ถ้าเกิดไม่รู้จะเอาข้อไหนก่อนก็ไล่เรียงข้อไปเลยก็ยังได้เนาะเพราะเนื้อหามันก็เหมือนกับเริ่มตั้งแต่กระบวนการพวกแบบถ้าเป็นข้อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องคำฟ้องใช่ไหมคะที่แบบเขตอำนาจศาลเนาะการฟ้องคดีว่าเริ่มตั้งแต่
เขียนหน้าศาล
ว่าเขียนหน้าศาลว่าต้องนึกสภาพว่าเอ้ยพอเริ่มต้นอะเวลาทนายเริ่มต้นทำคดีก็คือต้องเขียนคำฟ้องก่อนแล้วก็จะฟ้องศาลไหนฉันมันก็จะแบบว่าเหมือนไล่ไปจนสุดท้ายภาค4ข้อ7เนาะก็จะเป็นบังคับคดีฉะนั้นเนี่ยมันก็คือถ้าเกิดเราอ่านเป็นภาคหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับเป็นกระบวนการที่ค่อยๆเห็นภาพไปเรื่อยๆเหมือนดูหนังต้องคิดอย่างนี้เหมือนดูหนังไล่ไปเป็นกระบวนการนี้ได้เหมือนกันนะคะ
คือพอดีผมไม่ค่อยเป็นสายเก่งครับผมเป็นสายแข็ง แล้วนั่นคือความเป็นจริงของข้อสอบ นะฮะมันคือความเป็นจริงของข้อสอบนะครับว่า 80% นะคือหลัก ฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับหลับตาจิ้มได้เลยเพียงแต่ว่า ของวิเนี่ย หลายๆข้อหัวข้อมันก็กระจุกตัว อันนี้เราก็ต้องหาให้เจอ นะอย่างวิแพ่งภาคหนึ่งเนี่ยมันมีหลายหัวข้อจริงแต่หัวข้อเดียวข้อสอบเนี่ยมีความกระจุกตัวอยู่
เอ้ยนี่อาจารย์เป้เดี๋ยว Live หน้าเรามา พูดขอบเขตข้อสอบกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวใครอยากฟังก็กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยว Live หน้าวันนี้ขอแนะนำคอร์สก่อนเพราะว่าหลายคนแบบเอ้ยกำลังจะเตรียมตัวสอบของเทอมหน้าแบบเทอมหน้ากำลังจะวางแผนการเรียนหลายคนกำลังจะเก็บตังค่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยมาพูดคุยเรื่องนี้ก่อน
เอาเป็นว่าถ้าอยากเรียนแน่นๆแล้วก็เริ่มเรียนเร็วๆนะครับไม่ต้องรอนี่เปิดเทอมอ่ะเนี่ย full course เนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยอาจารย์เป้อาจารย์ตูนเริ่มลงคลิปละ นะครับแล้วก็ อัปเดตฎีกา67ให้ก่อนเลยตอนนี้อาจารย์เป้อ่านจบไปแล้วนะฮะลงให้กับนักเรียนคอร์สผู้ช่วยผู้พิพากษากับอัยการผู้ช่วยเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องรอผู้บรรยายสอนอาจารย์เป้คัดเลือกมาให้นะครับซึ่งก็อยู่ในที่คัดเลือกมาเยอะนะครับ นะอะไรเปลี่ยนแนวอะไรน่าสนใจผมเห็นก่อนอยู่แล้วเพราะว่าออกมาปุ๊บผมอ่านก่อนเลยนะครับ นะก็จะมีนะเรียนก่อนเปิดเทอมตอนนี้ก็คือมีเรียนให้เรียนสรุปล่วงหน้านะครับแล้วเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือน ตุลาต้นพฤศจิกาเนี่ยนะครับก็จะมีลงวิดีโอ basic แล้วนะครับแล้วก็เรียนไปเลยนะ basic ก็จะตัดจบ นะตอนที่เนจบ แล้วก็ติวสรุปนะครับติวสรุปก็จะพยายามเริ่ม ก่อนสอบให้ได้1เดือนแล้วก็ให้จบพยายามจะให้พวกเรามีเวลา ทบทวนก่อนสอบให้ได้เนี่ยนะครับสัก1อาทิตย์ นะก็จะเร่งให้เร็วขึ้น นะฮะ มีฝึกเขียนต่อฝึกทำข้อสอบให้เรียบร้อยนะครับก็ นับสมัยไม่ได้เยอะไปหมด นะครับซึ่ง คือทักษะในการเตรียมตัวสอบแบบความจริง คือบางทีพวกเราหาอะไรแบบพิสดารเกินนะครับที่จริงมันใช้คนที่แบบเรียนผ่านๆสำเร็จมามันใช้หลักกันง่ายๆคือนั่งดูข้อสอบเก่า
นี่มีข้อความส่งมาค่ะเป็นทางข้อความจากคุณโก้กันทพัฒน์มีแบบพิมพ์สารให้ฝึกเขียนตอบไหมมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดแล้วฝึกเขียนตอบในคอร์ส
มีฮะ คือมีแบบนับไม่ถ้วนอ่ะผมถ้าถามว่ามีกี่รุ่นผมตอบไม่ได้เพราะว่า มีเวลาผมก็อัดมีเวลาผมก็อัด เยอะนะครับเยอะมากจนนับไม่ถูก นะเอาล่ะก็แนะนำเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็
คุณโกโก้ส่งมาถามนะคะ
ข องวิเนี่ยมัน ต้องใช้กันยาวอ่ะ ยังไงก็ได้ใช้จนยันสอบผู้ช่วยพิพากษากับอัยการผู้ช่วยเนี่ยอยู่แล้ว แล้วก็ภาค2เนี่ยคืออย่าไปกลัวนะครับ ให้ลุย เพราะว่าภาค2เนี่ยดีกว่าภาค1เยอะ เนื่องจากว่าเป็น
ใช่
กฎหมายวิธีพิจารณาความ ฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ฎีกาอะไรก็ฎีกา แล้วตัวบทก็น้อยกว่าเยอะ
ใช
แค่เทียบ่ คือเอาตัวบทเนี่ย วิแพ่งวิอาญามารวมกันยังน้อยกว่าประมวลแพ่งกันเดียวเลย
แล้วก็หลายคนทักมาถามเลยว่าแบบเอ้ยเพิ่งจะอยากเรียนเทอมนี้เทอมที่เรายังไม่ได้เรียนภาคหนึ่งยังไม่ได้เรียนมาเริ่มเรียนภาคสองได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะเพราะว่า อย่างแรกเลยคือเนื้อหามันเหมือนกับว่า มันไม่ได้เป็นต่อยอดจากกันเท่าไหร่เนาะมันเป็นกับเป็นวิธีเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนในการดำเนินคดีเนาะมันเป็นประมาณนี้มากกว่า
คือถ้ามันเป็นส่วนที่เป็นภาคคาบเกี่ยวเนี่ยมันต้องอธิบายอยู่แล้ว
แล้วเราสอนละเอียดด้วย
นะซึ่งมันก็มีไม่กี่เรื่องนะครับคู่ความร่วมอย่างเงี้ยจะดูยังไงเป็นคู่ความร่วมมันก็โยงกฎหมายแพ่ง นิดหน่อย นะยิ่งถ้าเป็นการสอบเนด้วยเนี่ยเขาก็มีการแบ่งภาคกันชัดเจน เขาก็มีการแบ่งภาคกันชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แค่เนื้อหาข้ามข้อก็ยังไม่ค่อยจะข้ามข้อกันเลย
ใช่ ที่คำถามที่เจอบ่อยๆก็คือเนี่ยเริ่มในภาคสองได้ไหมจบมานานแล้วเรียนได้ไหม ลืมหมดแล้วแบบจะเรียนทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอยากบอกว่าเราปูพื้นฐานใหม่แล้วก็อะไรที่มัน คาบเกี่ยวกันก็จะมีการทบทวนให้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าคอร์สก็คือคอร์ส basic เนาะ full course
ก็เป็นกำลังใจให้คือถ้าเริ่มเร็วนะสมัครเลยก็ได้มาตราสำคัญเลยได้เรียนก่อนเลย
ใช่
นั่นแหละ
จริงๆตอนนี้ก็คือก่อนเรียนเปิดเทอม1เดือนเนาะฉะนั้นอ่ะจริงๆอ่ะคือคลิปวิดีโอที่เราให้เป็นของสมัยที่แล้วที่เราให้เรียนอ่ะมันมี20คลิป แต่เหลือเวลาตอนนี้คือประมาณ40วันเลยสามารถที่จะเรียนได้2รอบเลยนะ1ขาหรือ
ผมการันตีเลยคุณเรียนวิดีโอล่วงหน้าก่อนเทอม2รอบอ่ะ ยังไงก็ผ่าน
ค่ะ คุณคานัทบอกว่าเรียนกับอาจารย์เป้อาจารย์ตูนมา4ขาแล้วผ่าน3ขารอประกาศขาแพงค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกัน
เป็นกำลังใจให้ขอให้สอบผ่านสมัยนี้เลยได้เป็นเนติบัณฑิตไทยเลยค่ะ ค่ะ
ข้อสอบมันเน้นหลักจริงๆ
แต่ขาแพงรอบนี้ก็คือถือว่าตรงเยอะตรงเยอะนะเหมือนของอาจารย์ตูนก็แบบเหมือนกับอันที่ เราเก่งให้แต่คำว่าของเก่งอ่ะคืออาจารย์ก็จะสอนหลักทั้งหมดด้วยที่แบบสรุปใช่ไหมแล้วก็จะมีส่วนที่เราเรียกว่าเน้นเป็นพิเศษดีกว่าเราอย่าเรียกว่าเก่งแบบเก่งคือบางทีบางคนเก่งเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเอ้ยสอนแค่10ฎีกาเก่งเรื่องอื่นไม่สอนแล้วคือเราไม่ได้มีแบบเขาเรียกอะไรนะ mindset แบบนั้นเนาะส่วนใหญ่ก็คือจะสอนแบบสรุปหลักการทั้งหมดแล้วก็เน้นส่วนไหนที่มันน่าสนใจเป็นพิเศษเราก็จะเน้นให้ประมาณนี้ค่ะ
คือคอเรียกสรุปและเก่งอ่ะ แต่คือบางคนเขาจะเอาเก่งอย่างเดียวอ่ะ <laughs> นะครับก็ อย่างที่บอกครับมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นฎีกาเก่งของข้อสอบเนี่ยเราลองนึกถึงความเป็นจริงที่เราแบบอันนี้เก่งอันนี้เก่งที่ว่าเก่งเก่งเก่งกันอ่ะไปนั่งนับดูในข้อสอบมันมีสักเท่าไหร่ที่เหลือมันก็คือหลักทั้งนั้นนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนที่เรียนมาขนาดนี้เขาปรับตัวได้อยู่แล้ว นะ
ใช่ก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นนะคะสมัครทุกขาเลย
รอประกาศขาแพ่งใช่ไหม
ใช่นี่คุณหมาที่บอกกันเลยน้ำตาลลงมาจริงคือคนที่เรียนแบบเหมือนปุ๊บ เปิดมาเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดกันว่าเราก็คือมันมี ข้อนี้มันมีขอบเขตอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องที่เน้นเป็นพิเศษคือเรื่องอะไรแต่ว่าก็คือสอนแบบสรุปหมดเพราะว่ามันก็ต้องมีส่วนที่เราสอนกันข้อสอบลบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนที่อยากเริ่มเรียนเร็วนะครับสมัครวันนี้ได้เรียนเลย มีสรุปให้เรียนก่อนซึ่งคุ้มค่าสุดๆนะฮะแล้วก็
นี่ไง 40 วัน40คลิป2ขาได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์เป้
นั่งเรียนเนี่ย มินิเนี่ยแล้วก็ดูฎีกาแบบเก่งสมัยใหม่
ใช่ ขาละ20คลิปแต่แบบสมมติเราไม่ได้เรียนครบทั้งหมด20คลิปอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยคือเราได้เป็นข้อไปแล้วไงเห็นภาพรวมของแต่ละข้ออย่างน้อยคือได้เริ่มต้นเรียนปูพื้นฐานไว้ก่อนก็ดีกว่าไม่ได้เริ่มเลยดีกว่าที่จะแบบไปเรียนตอนเปิดเทอมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่มีเวลาช่วงนี้เนาะแบบไม่ได้สอบอย่างอื่น่
ยิ งถ้าเรียนคอร์สทนายมาด้วยกันเนี่ยช่วยได้เยอะมาก นะครับก็ส่วนเอกสารทางกฎหมายของวิทยาอย่างเงี้ยครับ
คุณบุ๊ก
คุณบุ๊กนะฮะคุณบุ๊กถึงขั้นตอนไหนแล้วเนี่ยคุณบุ๊กอ่ะ
นี่ค่ะวิแพงค่ะสุดท้ายผมเรียนกับอาจารย์เป้และอาจารย์ตูนคือดีมากๆแวะมา confirm ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้สอบผู้ช่วยอยู่ค่ะใช่ไหมคะ เป็นกำลังใจให้นะคะเหลือคือช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะแต่ว่าปีนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมีการเปิดสอบหลายหลายรอบก็เป็นกำลังใจให้คือถ้าเราแบบยังไม่ได้เราก็พัฒนาเราก็เติมจุดที่ขาดเติมไปเรื่อยๆอาจารย์คิดว่ามันก็ค่อยๆเต็มขึ้นเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้คิดว่าใกล้แล้วค่ะของบุ๊กน่าจะใกล้แล้ว
ก็นักเรียนคอร์สผู้ช่วยผมลงฎีกาปี67ไปแล้วนะครับไม่รู้เรียนกันหรือยัง นะ ผมอ่านให้แทนคัดเลือกมาให้เรียบร้อยแล้วนะลงไปเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้ถ้าคนที่เพิ่งเรียนเนนะครับก็แนะนำเป็นคอร์สเหมาไปเลย4ขาเรียนได้80นะ เรียนได้80นะครับก็แล้วแต่นะว่าขาไหนผ่านขาไหนไม่ผ่านเราก็นับกันเป็นครั้งๆไปนะครับ อ่ะก็แนะนำนะครับ4ขานะ 23,600 นะครับก็เฉลี่ย 5,900 เท่ากันแต่ว่าได้รับรองผล คือถ้าสมัครทีเดียวก็ นะเรียนได้8ครั้งอะแต่ถ้าเกิดจ่ายทีละครั้งก็จ่ายเท่ากัน นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ทักทางไลน์มาได้นะครับ